อ่า สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Thailand Motorcycle News วันนี้เราจะมาดู Honda BEAT นะครับ หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับ scooter สุดสุดล้ำนะครับในยุค แปดสาม นะเพื่อน โอ้โห โคตรเท่เลยครับ แดง Honda มาเลยนะครับ Beat นะล้ำมากๆครับเพื่อนๆดูว่า โอ้โห ดูดูดูด้านหน้านะ โคตรเฟี้ยว โคตรเท่ครับ อืม โอ้โห ทรงคือโคตรล้ำเลยครับในยุคนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าบ้านเรามีเปล่า V Vtacs นะครับ แอดเคยรีวิวไปอยู่นะ แต่จำไม่ได้นะครับ นี่ครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบนะครับ เฮ้ย เฮ้ย มันคืออะไรครับเพื่อนคันเร่งที่เท้าเหรอ แอดจำไม่ได้จริงๆ หรือว่าเป็นเบรกหรืออะไรนะครับ อ๋อ มันจะเป็นวาล์วเพื่อนๆ มันจะมีการเปิดปิดวาล์วที่ แป้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆ Vtacs นะครับ เคยรีวิวไปเพื่อนๆแต่จำรายละเอียดไม่ได้จริงๆ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เราจะดูคลิปนี้ไปด้วยกันครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อมูลรถรุ่นนี้นะครับ หรือ ครอบครองรถรุ่นนี้อยู่นะครับ สามารถแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อือหือ โอ้โห โคตรเฟี้ยวเลยครับเพื่อนๆ scooter ทรงโคตรล้ำ นี่เป็นสองจังหวะนะครับ ควันไหลดีจังนะครับ โอ้โห โอ้ เท่จัด <laughs> คือชอบด้านหน้าเพื่อนด้านหน้านะ ด้านหน้ามันแบบมันเหลี่ยมๆมันแบบสปอร์ตมากเลยนะเพื่อนๆ แต่ทรงนี่ค่อนข้างคล่องตัวนะครับ มีความเร็วสูงสุดตามหน้าไมล์นะครับ หกสิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที รอบโคตรจัดนะครับ โอ้โห มีเกณฑ์น้ำมันมีเกณฑ์ความร้อนนะเพื่อน ทรงโคตรเฟี้ยวนะฮะ <laughs> อื้อหือ ถ้ามีในไทยเอามาแลกเปลี่ยนเอามาให้เพื่อนๆแบ่งกันชมหน่อยครับเพื่อนๆอยากดูในไทยจริงๆว่ามีไหมรุ่นนี้ นะครับเพื่อนๆท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมพัฒนาช่องต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ